สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เริ่มต้นคลิปด้วยความสดใส แต่ว่าเรื่องที่เราจะมาคุยกันนั้นเป็นการปิดตัวลงนั่นเอง เพราะว่าในช่วงที่ผ่านมามีบริษัทประกันนะคะ ได้ทำการปิดบริษัทไปนี่แหละ แล้วก็เห็นถึงผลกระทบเหมือนกัน วันนี้เราก็เลยจะมานั่งคุยกันใน AskMe เนาะ เอาเป็นว่ามันเกิดอะไรขึ้นมาบ้างเพื่อให้ทุกคนเนี่ยเห็นภาพมากยิ่งขึ้น เพราะว่าถ้าเกิดออกตัวว่าอย่างตัวแต่เองเนี่ย ตอนได้รับข่าวทีแรกเลยอะรู้สึกว่ามันไม่ได้มีผลกระทบอะไร เพราะเราไม่ได้แบบเป็นผู้ถือกรมธรรม์เขาอยู่อะไรเงี้ย ก็รู้สึกแบบอ่ะโอเค เป็นการรับข่าวว่ามีบริษัทหนึ่งปิดตัวนะมันก็จบแค่นั้น แต่อย่างปุ้นเนี่ยน่าจะต้องได้รับผลกระทบมาก วันนี้ก็เลยเดี๋ยวจะให้ปุ้นมาเล่าให้ฟังแล้วกันนะคะ ว่าจากกรณีที่มันเกิดขึ้นเนี่ย เราจะนำเอาเรื่องนี้มาใช้ในอนาคตยังไงได้บ้าง หรือว่าจะต้องทำตัวอย่างไรกันบ้างในช่วงนี้ ปุ้นบอกหน่อยนะ
จริงต้องบอกว่าเล่าให้พี่แต่ฟังว่าการปิดตัวของบริษัทประกันวินาศภัยอ่ะมันไม่ใช่เรื่องที่เพิ่งเคยเกิดขึ้นนะ
โอ้
มันมีการเกิดขึ้นมาตั้งแต่สมัยยุคที่ปุ้นทันไม่ได้ทันว่ามีชีวิตอยู่นะคะ คือทันแบบพ่อเล่าให้ฟังอ่ะ สมัยชื่อบริษัทคือกมลประกันภัย
อ่าฮะ
กมลมาเจ้าพระยาจริงๆมีก่อนหน้ามันจำชื่อไม่ได้แล้วก็มาเจ้าพระยาประกันภัย แล้วก็มาเป็นเนี่ยเอเชียประกันภัย
อืม
เอเชียเนี่ยเจอดอกโควิดเข้าไป ก็เลยทำให้เขาต้องปิดตัวลง แต่จริงๆต้องบอกว่าเอเชียในตลาดประกันวินาศภัยเป็นบริษัทที่เล่นอยู่บนตลาดรถยนต์ในกลุ่มที่เป็นแท็กซี่กับมอเตอร์ไซค์
ใช่
เพราะฉะนั้นตลาดที่เขาเล่นอยู่ก็เป็นตลาดที่มีความเสี่ยงสูงอยู่แล้วประมาณนึง อันนี้เล่าให้ฟังกับแบบนี้ก่อนว่าเขาเข้าสู่โควิดด้วยการถือพอร์ตที่มีความเสี่ยง แต่เขาสามารถ manage ความเสี่ยงนี้ได้ในมือค่อนข้างยังโอเค ยังไหวอยู่ละกัน เขาเป็นคนออก product ที่เป็นสองบวกสามบวกที่เราใช้กันอยู่นะ
อืม
อ่า คนคิดตัว product เนี้ยแรกๆคือมาจากเจ้านี้เลย ด้วยการทำ product innovation เพื่อตอบโจทย์กลุ่มอันแท็กซี่ หรือว่ากลุ่มที่เป็นรถโดยสารอะไรเงี้ย อันนี้เล่า story เขาให้ฟัง แล้วพอมีเรื่องของประกันโควิดขึ้นมา มันก็มีเจ้าดังก่อนที่พยายามที่เป็นข่าวยุคนั้น โอ้โห อันนั้นดังมาก ดังกว่าอันนี้ ทั้งที่อันนี้อ่ะผลกระทบเยอะกว่ามาก
เยอะกว่า
เยอะกว่ามากพี่แต่ต้องแยกอย่างนี้ก่อนว่า โอเค มันจะมีกลุ่มคนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้อยู่ประมาณสักคนว่าสี่กลุ่มคนนะคะหลักๆที่ปุ้นคิดได้
อืม
หนึ่งคืออย่างพี่แต่ไม่เกี่ยวเลย
ซื้อประกันอ๋อ
ไม่ได้
ไม่เกี่ยว
ใช่ไหม ก็คือไม่เกี่ยวเลย ถูกปะพี่แต่เพิ่งพูดว่าพี่แต่ไม่มีกรมธรรม์ไม่มีอะไรเลยอ่ะไม่เกี่ยวเลย
เออ
อีกกลุ่มคนนึงคือกลุ่มคนที่ไม่มีกรมธรรม์เหมือนกัน แต่ว่าในช่วงที่เอเชียปิดตัวไปเนี่ย ดันโดนรถของลูกค้าเอเชียชน
รอเคลมอยู่ค่ะไอ้
ถูกต้อง ถูกต้อง อันนี้ก็จะเข้าสู่หมวกที่ชื่อว่าเจ้าหนี้ตามสัญญาประกันภัย
อืม
คือเราอ่ะไม่ได้เป็นลูกค้าเอเชีย แต่โชคไม่ดี รถเอเชียมาชนรถเรา
กรณี
เป็นคู่กรณี
อืม
แล้วตอนนั้นมันไม่มีใครรู้ไง ใครจะไปรู้วันรถชน นึกออกไหมพี่ว่าว่าวันนั้นจะเป็นช่วงที่เอเชียปิดหรือเรียกร้องยังไม่เสร็จสิ้น
เออ
เงินยังไม่เข้าอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็จะเป็นอีกกลุ่มนึงที่ได้รับผลกระทบ อ่ะ อีกกลุ่มนึงคือคนถือ คนทำ ทำประกันไว้กับเอเชีย
อืม
อันนี้ต้องแยกว่าทำประกันอะไรไว้ ประกันรถหรือประกันโควิด หรือประกันอื่นๆ อะไรก็ว่ากันไป ซึ่งอันนี้เขามีมาตรการเยียวยาอยู่ว่าถ้าเป็นคนทำประกันก็ไปขอเงินคืนขอความประสงค์ได้ แต่คุ้มไม่คุ้มอีกเรื่องนะ คิดดีๆนะ
ถูก
บางครั้งเนี่ยเบี้ยประกันโควิดห้าร้อยได้คืนมาตามตารางระยะเวลาที่คุ้มครองไปอ่ะ ได้คืนมาสมมติสามร้อยค่ารถไปกลับหมดแล้วนะพี่
หมดแล้ว
อันนี้ต้อง หรือบางครั้งแค่ค่าส่งเอกสารน่ะ เอ่อ ค่าส่งไปเอกสารเอกชนอะไรเงี้ย ไปหกสิบกับหกสิบอะไรเงี้ย คือมันแทบจะเรียกว่าหมดแล้วอะ คิดดีๆว่าคุ้มหรือเปล่า แต่ละคนไม่เหมือนกัน บางคนคุ้ม บางคนไม่คุ้มเนาะเรื่องของการจะไปขอเงินคืนจากทาง
ถูก
ตอนนี้ต้องบอกว่าเอเชียประกันภัยไม่มีตัวตนแล้วนะคะ เวลาเราจะไป work เราต้องไป work กับกองทุนประกันวินาศภัย ซึ่งเขารับเป็นผู้ชำระบัญชี แล้วก็จ่ายเงินตามสัญญาประกันภัยแทน แทนเอเชียประกันภัย อ่า อันนี้ต้องแยกกัน แต่จริงๆต้องบอกว่าคนที่ยอดเยอะๆก็คือคนที่รถโดนชนนี่แหละ อันเนี้ยลำบากนิดนึง ยอดมันจะเยอะนิดนึง เพราะว่ารถเราโดนชนไง ไม่เหมือนกับคนถือกรมธรรม์ ถ้าเป็นคนถือประกันโควิด จำนวนมันเยอะ แต่ยอดมันอาจจะไม่ได้เยอะมากนะคะสำหรับคนที่เดือดร้อน
อืม
ซึ่งอันเนี้ยคนที่เอ่อเดือดร้อนในเชิงสัญญาประกันภัย เขาก็มีระบบรองรับในการไปเรียกเงินอยู่นะ การไปแสดงตัวตนต่างๆ ส่วนอีกกลุ่มนึง อันนี้ปุ้นอยู่กลุ่มนี้ ก็คือกลุ่ม
ตัวแทน
ใช่ เนื่องจากว่าบ้าน บ้านปุ้นมีธุรกิจครอบครัวเป็นนายหน้าประกันภัยด้วยนะคะ การจะออกงานอ่ะพี่แต่จริงๆแล้วเล่าเล่าให้ฟังมันถึงจะเข้าใจว่าที่มาที่ไปมันคืออะไร หลักของการประกันภัยมันคือ cash before cover สมมุติว่าพี่แต่อยากจะทำประกันตามหลักแล้วพี่แต่จะต้องจ่ายตังก่อน
อ่า
ถึงจะได้ความคุ้มครองถูกปะ
ถูก ถูก
แต่การทำธุรกิจอ่ะบางครั้งอ่ะเอ่อในการออกงานเนี่ย นายหน้าอยากออกงานได้เร็ว เราก็ใช้ระบบการเอาเงินไปวางประกันไว้ ค้ำประกันว่าฉันน่ะมีเครดิตนะ
อ๋อ อื
อ่า
ม
นายหน้าก็จะมีเรนจ์ตั้งแต่บุคคลไปถึงนิติบุคคล นิติบุคคลน่ะมียอดกันเป็นแสนเลยนะพี่ ในการที่จะค้ำว่าเพื่อให้นิติบุคคลสามารถออกงานได้ไง มียอดกันไม่น้อยนะ เพราะฉะนั้นนี่ก็คืออีกกลุ่มคนนึง
อืม
บวกกับอีกอีกคนนึงนะ จริงๆมีอีกคนนึงคืออู่ซ่อมรถ
ที่เขาซ่อมดูแลลูกค้า
ใช่ เขาซ่อมรถไปแล้ว จริงๆเขาหวังว่าเขาจะเบิกคืนกับ เอ่อ ตัว
เนี่ย
ใช่ ตัวเอเชียได้ แต่เขาเบิกไม่ได้ แต่จริงๆ อู่ซ่อมอะ ปุ้นคิดว่าได้รับความคุ้มครองตามสัญญาประกันภัย
อ๋อ
เพราะว่า
อ๋อ
มันถือว่า มันยังอยู่ในเงื่อนไขของสัญญาไง แต่ก็คือเดือดร้อนประมาณนึงแหละ
อืม
อันนี้ก็เดือด
อาจจะยุ่งยากกว่าเดิมติดต่อแบบเดิมไม่ได้อะไรอย่างนี้อืม
ใช่ ใช่ใช่ อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มคนที่ได้รับผลกระทบอย่างยอดตัวแทนนายหน้าเท่าที่ปุ้นตามข่าว ไม่น้อยนะพี่แต่ ตัวแทนนายหน้ารวมกันทั้งบุคคลและนิติบุคคลประมาณ ห้าสิบ กว่าล้านบาท ที่ไปวางเงินค้ำประกันไว้ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับลูกค้าเวลาออกงาน เพราะไม่อย่างนั้นลูกค้าต้องจ่ายเงินก่อนเสมอไง แต่นี่คือในหน้าใช้วงเงินตรงนี้เป็น
อืม
เป็น buffer ขึ้นลงอ่ะ ให้สามารถ
คือเป็นเครดิตให้ตัวเองอ่ะ
ใช่ ให้สามารถออกงานได้ อันนี้ก็จะเป็นพูดว่าเป็นบทเรียน ไม่ได้ตีโพยตีพายว่าฉันสูญเงิน เพราะคิดซะว่าทำธุรกิจแล้วอาจจะ ทำแบบคู่ค้าคู่กรณี แล้วก็ปล่อยไปตามกระบวนกฎหมายไปว่าตกลงเงินก้อนนี้ตามหลักกฎหมายมันเป็นเงินใคร ใครมีสิทธิ์เอาไปใช้อะไรยังไง ก็ว่ากันไปตามกระบวนการนะคะ แต่ก็มันเป็นบทเรียนนะ จริงๆปุ้นถอดบทเรียนสิ่งนี้มาได้หลายเรื่องเหมือนกันในชีวิตว่า โอเค คือต้องบอกก่อนว่าเราอะตอนที่เลือก partner ทำธุรกิจก็ไม่ใช่สุ่มสี่สุ่มห้าเรื่องนะพี่
ใช่
แต่เนื่องจากว่า เออมันมี story การชักชวนกันมาจากบุคคลที่ที่รู้จักกันตั้งแต่สมัยรุ่นพ่อรุ่นแม่
อืม
อันนี้ก็เป็นเรื่องนึงที่เป็นเรื่องของความสัมพันธ์ที่เราอาจจะต้อง เออ weight น้ำหนักมากขึ้นอืม
รักษาไว้
ใช่ใช่ก็ก็มันเป็นเรื่องนึงที่ที่เราแบบ เราเราก็เป็นบทเรียนอันนึงว่าบางครั้งก็มันเป็นเรื่องความสัมพันธ์ด้วย เราเราจะโทษเรื่องของ logic เรื่องของถูกผิดอย่างเดียว มันก็ ก็อาจจะพูดได้ไม่เต็มปากละกัน พูดได้ไม่เต็มปาก แล้วก็อีกเรื่องนึงเรื่องของระบบประกันภัยที่มันที่มันล้มไป สุดท้ายแล้วเอาว่ากันจริงๆนะพี่แต่อันนี้หนูความเห็นส่วนตัวแล้วนะ
โอเค
สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วอ่ะ กรมธรรม์ประกันโควิดที่ทุกคนถืออยู่ก็ถูกยกเลิกอยู่ดี
ถูก
จำเรื่องที่อื้ออึงก่อนหน้าได้ปะที่ที่ไม่ออกมาเบรกว่าห้าม
ออกปฏิเสธ
เออห้ามยกเลิก ถึงวันนึงอ่ะสุดท้ายแล้ว มันก็มันก็เลิกอยู่ดี ถ้ามันไปไม่ไหวจนสุดทางอ่ะ มันก็เลิกอยู่ดีฉะนั้นอะไรเนี่ยอะไรใดๆก็ล้วนอนิจจังกะละมัง
ไม่ยั่งยืน
เออ
อนิจจังกะละมังถังแตกไม่ใช่ อนิจจังไม่ยั่งยืนเลยอ่ะจริง
<laughs> เออหนูได้เรื่องนี้มาเรื่องนึงว่า ต่อให้เป็นอะไรที่เราเชื่อมั่นมากๆมันก็ในโลกใบนี้มันอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้น เราเป็นคนหนึ่งที่เชื่อมั่นในระบบประกันนะ แต่พอเราเจออย่างนี้ก็ก็ก็ได้บทเรียนเหมือนกันว่าเออมันก็ต้อง balance บริหาร กันไปว่าเออบางครั้งมันเราเห็นวันนี้ว่าเป็นแบบนี้ไม่ได้เป็นการบ่งบอกแน่นอนว่าวันหน้าก็จะเป็นแบบนี้
ไม่เกิดใช
เอ่อเอออันนี้คือบทเรียนที่ที่หนูหนูเล่าให้ฟังแล้วกันว่าเป็นแบบไหนแล้วก็แต่แต่ก็ยังอยากให้ผู้บริโภคสบายใจนะอ่ะอย่างเมื่อกี้ที่เล่าให้ฟังคุณเป็นคนถือกรมธรรม์หรือว่าคุณเป็นคู่กรณี มันได้รับการเยียวยาคุ้มครองจากกฎหมายแบบชัดๆเลยนะ ไม่เหมือนคนที่เป็นนายหน้าตัวแทนคนทำธุรกิจแบบหนูนะ เพราะเพราะว่าอันเนี้ยคือต้องไปว่ากันแบบสู้กัน
ตามตัวบทกฎหมาย
ใช่ แต่ถ้าเป็นคนที่เป็นลูกค้า อย่างน้อยๆก็ยังได้รับความคุ้มครองอยู่ ก็ยังอยากให้สบายใจในจุดนี้ แต่โอเค อาจจะไม่ได้รับความสะดวก
เหมือนเดิม
อืม อ่ะ
พี่พี่ชอบคำหนึ่งที่ปุ้นพูดเมื่อกี้นะคือเราทั้งคู่อ่ะเป็นคนที่เชื่อมั่นในระบบประกันแหละเพราะว่าถ้าถามถึงเรื่องของการโอนถ่ายความเสี่ยงเราชัดเจนว่าเราก็จะนึกถึงประกันเป็น product แรกๆเลยที่จะมาโอนถ่ายความเสี่ยงให้เราได้ในเรื่องนี้แต่เอาความเป็นจริงอย่างที่ปุ้นบอกไปมันทุกสิ่งบนโลกนี้มันไม่ได้มีอะไรยั่งยืนค่ะดังนั้นนอกเหนือไปจากการให้คนอื่นมาช่วยดูแลเรื่องความเสี่ยงให้เราเราต้องอย่าลืมว่าแผนความเสี่ยงที่เราต้องดูแลตัวเองก็สำคัญเหมือนกัน การมีแผนสองแผนสามหรือการคิดถึงกระบวนการต่างๆ ถ้ามันเกิดอะไรขึ้นมาไว้ มันไม่ได้มีข้อเสียค่ะ มันเป็นการเตรียมตัวที่ทุกคนที่เราอยากให้ทุกคนได้ทำด้วยแหละ แล้วก็ถ้าเกิดใครนะคะ ติดปัญหาหรือว่าลองวางแผนดูแล้วเนี่ย มันยังไม่ใช่ มันรู้สึกยังไม่ชัดเจน มันโอเคหรือเปล่า มันเกิดคำถามขึ้นมากมาย ก็เนี่ยมาให้พวกเราเป็นอีกหนึ่งช่องทางก็ได้ค่ะ ในการที่จะมาตอบให้ฟังเนาะว่าถ้าเป็นมุมมองของพวกเราสองคนคิดกันอย่างไรบ้าง เผื่อจะได้เอาไปใช้ได้แล้วก็เป็นประโยชน์ได้นั่นเอง รวมไปถึงถ้าเกิดใครมีคำถามเพิ่มเติมอย่าลืมค่ะ แอดไลน์ แอด MeeMoney ไปเลย ซึ่งอันนี้ยกให้น้องข้าวปุ้นตอบ
<laughs> ช่วงนี้อาจจะเร็วบ้างช้าบ้างนะคะ
ได้เลย
จริงๆต้องขอขอบคุณที่มีคำถามมามากแต่ว่าอย่างที่คำถามการเงินนะพี่แต่
ใช่
ตอบแบบสัวๆไม่ได้อะไม่รู้ใช้คำว่าอะไร <laughs> คือ
ต้องตอบอย่างตั้งใจ
และหลายๆครั้งถึงได้ต้องแบบว่า หยิบมาตอบในคลิปเลย เพราะว่าทุกคนจะได้รับคำอธิบาย ปุ้นเข้าใจถูกผิดอะไรยังไง ปุ้นก็จะบอกว่าเออ อันนี้ปุ้นเข้าใจแบบนี้ ถูกไหมไม่รู้ เพราะว่าได้รับคำถามมาในเชิง text แบบนี้อะไรเงี้ย ก็เออเลยแบบบอกทุกคนไปนิดนึงว่าบางครั้งอาจจะตอบช้าบ้างเร็วบ้างนะคะ คือถ้าวันไหนตอบได้เลยปุ้นตอบเลย เพราะว่าคำถามมันมันตอบได้เลย
แล้วแต่จังหวะ
อืม
ถ้าเป็นแถวบ้านพี่ก็แล้วแต่ดวง
น่าจะดู
ว่าขึ้นอยู่กับใคร ไม่หรอกไม่หรอกแต่จริงๆข้าวปุ้นถ้ามีเวลาว่างน้องตอบให้อยู่แล้วล่ะค่ะ แต่ถ้าเกิดสมมติมีรายละเอียด detail ไงก็เดี๋ยวมารอฟังใน AskMe แล้วกันเนาะแต่สำหรับวันนี้ไปแล้วหมดเวลาแล้วค่ะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้
อืม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ถ้าใครมีคำถามอย่าลืมส่งมาที่
แอดไลน์นะคะ แอด MeeMoney นะคะ หรือว่าจะดูที่ลิงก์ข้างล่างก็ได้เหมือนกันนะคะ จะมีการทิ้งลิงก์เอาไว้นะคะ สามารถกดที่ลิงก์แล้วก็ add friend เพิ่มเพื่อนกันได้ เพื่อติดต่อสอบถามถามคำถามเข้ามาในรายการ AskMe แบบนี้ได้เหมือนกันค่ะ
ส่งคำถามกันเข้ามาเยอะๆนะคะ